นะฮะ
ครับผม
นั่นคือหมายความว่าคุณซื้อซองมาเยอะๆเนี่ยแล้วก็จะมีอาจจะมีคนอื่นเนี่ยมาขอซื้อซองต่อถูกไหม
ครับผม แน่นอนแน่นอนเขาไม่ได้ซื้อต่อหรอกครับเขาก็บอกว่าก็มีสองอย่างคือเขาบอกเองไม่ต้องยื่นเองเอาตังค์ไป200,000
เขามาตีกัน เนี่ย
300,000
เห็นไหม
จุดไปเลย
ก็คือเหมือนจริงๆเหมือนเล่นการพนันเหมือนกันนะ
เออ
เหมือนกับคุณลงทุนไปเอาซองมาก่อน
เออ
แล้วคุณก็จะรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันต้องมีไอ้พวกผู้ประกอบการคนอื่นที่มันจะไปประมูลเนี่ย
ครับ ครับ
มาบอกว่าเอ้ยมึงถือซองใช่ไหมถ้าอย่างนั้นนะมึงไม่ต้องเข้านะมึงเอาไป200,000ซองละ 200,000 ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับ
อืม
ก็ได้เงินฟรีๆ
ราคาซองอาจจะแค่ 20,000 เอง 30,000 เองเราก็ได้กำไรแล้ว
อ่า
<laughs>
นะครับหรือว่าเราคิดว่าเราจะเอางานถ้าเราบอกเราเอางานเราก็ปฏิเสธเลยบอกเฮ้ยพี่ตรงนี้ไม่ได้เฮ้ยเสียตรงนี้ไม่ได้
อืม
อันนี้ผมยังไงผมต้องเอางานราคาเราขึ้นเลย เฮ้ยมึงก็ไป500,000จบเลยแบบมึงที่มึงเขียนค้างไว้เนี่ยมึงเอามา
โอ้โห
BOQ ที่มึงถอดแล้วมึงเอามาเดี๋ยวกูทำต่อเอง
ครับ
อืม
อย่างนี้ก็ได้
พูดขนาดนี้มานั่งบนโต๊ะเลยล่ะ
<laughs>
ฮะ ไม่กล้าใช่ไหม
เกรงใจผม
ไม่ใช่
ไม่กล้าใช่ไหม
พี่หน
ลงไปุ่ไม่ถึงบ้าน
มผมบอกว่าผมกลับใจแล้วนะผมกลับใจแล้วนะ
ฮะ กลับใจแล้วใช่ไหม
เงินหลวงทุกบาททุกสตางค์
กลับใจเป็นคนดีนะกลับใจแล้วนะเอาโอเคไม่มีหัวนะต่อไปนี้ไม่มีนะ
ครับเงินหลวงเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ
หมายถึงที่อยู่กับคุณใช่ไหม
ต้องคิด
<laughs>
โอเคต่อฮะเชิญต่อฮะแล้วยังไงอย่างนั้นต่อไง
ครับพอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยพอเราได้เรื่องของฮั้วเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีอันนึงครับคือตอนคนไปซื้อซองเนี่ยอย่าไปซื้อเยอะๆเป็น10 20 ราย 30 รายก็สุดแล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจมัน
อืม
สนใจอย่างเดียวว่าใครไปซื้อ มันจะไปเจอกันวันที่ชี้เขาเรียกชี้ ดูสถานที่ก่อสร้างดูสถานที่จริงเราจะไปเจอหน้าเจอตากันก็จะไปสวัสดีกันตรงนี้อ้าวสวัสดีครับเฮียอ้าวพี่สวัสดีครับนู่นนี่นั่นเราก็
อืม เออ
สวัสดีครับกำนันสวัสดีครับกำนัน
จะรู้ละ สวัสดีครับท่านกำนันโอ้ท่านกำนันมาเองเลยนะครับนู่นนี่นั่นสวัสดีครับผู้ใหญ่นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น
อ่า อ่า
ซึ่งขั้นตอนตรงนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเพราะใน
อืม
TOR จะเขียนระบุไว้เลยว่าผู้ที่ประสงค์จะยื่นเสนอราคาจะต้องไปดูสถานที่จริง
ต้องมาดูที่ อืม
อืม
หากไม่ไปดูเนี่ยถือว่า
ถ้าไม่ดูซื้อไม่ได้ยื่นไม่ได้
ตกคือสงวนสิทธิ์คือไม่ต้องยื่นเพราะฉะนั้นทุกคนจะไปดูพอไปดูผ่านขั้นตอนนี้ราคาเริ่มขึ้นแล้วซองราคาเริ่มขึ้นแล้ว
ครับ อืม
แสดงว่ามึงเอาจริงแน่คุณไปดูสถานที่นี้คุณได้
<laughs>
อันนี้คือขั้นตอนของการที่จะไปประมูลนะครับส่วนวันที่จะฮั้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่ไม่กี่รายพอไม่กี่รายเนี่ยเราก็จะรู้กันแล้ว
ครับ ทำไมฮะ ทำไมขอโทษ